อ่ะตอนเนี้ยที่ผมสงสัยจริงๆนะผมกล้าพูดเลยว่าถ้าไม่สีส้มก็สีชมพูผมขอสีสักสีหนึ่งผมขอสีชมพูก่อนนะ
เดี๋ยวใจเย็นดี ได้แล้วเหรอ
พี่สีชมพูตาที่แล้วน้องเขานัวด้วยให้น้องเขาเล่นก่อนเนอะทำไมใจดำเลยวะ
ใจ
โอ้โห
ว่าใจดำอะ เย้
ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่พี่ก็ขอโทษนะตอนเนี้ยพี่ต้องพี่สงสัยมากเลย ต่อไปเนี่ยถ้าไม่
เองเองหรือเปล่าชอบโบยน้อง
เออชอบเว้ยน้องอะพี่อะ
อืมอะไรกันก็ไม่รู้ สีเหลืองไปไหนไปกับสีเหลืองดีกว่า
ผมเจอศพครับขอถามที่อยู่หน่อย
หืม
เจอที่ไหนครับ
ขอถามที่พวกพี่อยู่อะ
อ่าเมื่อ
พวกพี่อยู่ใช่ไหม
มี
น้ำเงิน
เหลือง
เหลือง น้ำตาล
แล้วก็ส้ม
แล้วก็ส้มอยู่ด้วยกันหมดเลย
ครับผม
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนพี่
อ่าล่าสุดอยู่ห้อง storage ครับ
พี่สีดำ
ศพอยู่ไหน
อยู่ห้องแปะมืออะ
ห้อง
กดรหัสมอสอยู่อะ
ห้อง reactor
ศพอยู่ไหนคะ
ซ้ายสุด
ศพสีเออสีม่วงใช่
เออ
แล้วศพอยู่ตรงไหนครับ
ชิวอ่ะพี่อยู่ตรงชิวอ่ะ
ห้อง
แต่ตรงที่
ขวาล่างเนาะ
มันไม่ใช่เบียร์แล้วแหละไกลขนาดนั้นอะ
ใช่ใช่ไม่ใช่บิยอนเพราะบิยอนวิ่งไปทางซ้ายตอนแรกกับผม แต่ผมทางเฟซมันอยู่
แต่อย่างที่คุณมาน้ำบอกอะตอนที่เราอยู่อะตอนแรกเราสามนะน้ำเงินเหลืองน้ำตาลส้มมามาที่หลัง บียอนน่ะ ก่อนที่ผมจะเข้าห้องไฟอ่ะเขาอยู่ทางซ้ายเจอกันอยู่ข้างล่าง
อืม
หรือว่าพี่สีม่วงรู้เยอะสีส้มก็เลยค่ะ
สีส้มมีอะไรจะพูดไหมครับ
ส้มอยู่ไหนนะ อ๋อ
อวดก่อนละกันเดี๋ยวมา
ไม่ไม่เปิดมายัง
เขาวิ่งไปหลังสุดใช่ไหมพี่
เอาให้เขาพูดก่อนสิเดี๋ยวดี
ไม่แอร์ปิดไมค์ขำอยู่เปล่าน้องมาน้ำไม่ใช่เหรอสีส้มอะ
ไม่ใช่มาน้ำสีม่วง
ผมลืมปิดไหม
ลืมลืมเปิดลืมเปิด
ไม่ใช่คือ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 น้องคือสีส้มเนี่ยเป็นน้องม้าน้ำใช่ไหมที่เข้ามาเล่นคือฆ่าม้าน้ำได้ก็คือแอบขำอยู่เลยต้องปิดไมค์ไง
อ๋อ ใช่เนาะใช่แหละมั้ง
ครับเฮ้ย
ก็ไป
ถ้าไม่ใช่พี่ขอโทษด้วยนะคะ
สีส้มโหวตผม ปิ้ว
เอ๊
แตก จบ
อ่ะ
ชิบหายไม่จบ เฮ้ยสีอะไรฆ่าเมื่อกี้
ว่าแล้วมันต้องมีนัวมันต้องมีนัว
มีใครอยู่ห้องพยาบาลบ้างเมื่อกี้
บียอนตัดไปได้เลย เอ เอฟ เค
ใช่ใช่ Beyond เอ เอฟ เค และหนึ่งหนึ่งในสามเรานี่แหละ
ใช่แต่อยู่ที่ว่าใคร
อะไรอ่ะ
ใครอยู่ใครอยู่ห้องใครอยู่ห้องพยาบาลบ้างอ่ะเมื่อกี้
ไม่ไม่ต้องถามหรอกน้องตัดสีดำไปได้เลยสีดำเขายืน เอ เอฟ เค
ใช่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 
ตอนนี้มันมีแค่สีน้ำเงินสีน้ำตาลกับน้องอ่ะแต่
ผมคิดว่าสีน้ำเงินอ่ะ
สีน้ำเงินอะไรพี่สแกนตัวใส่มั่วน้องนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เนียน
เพราะสีสีน้ำตาลสีเหลืองเขาเดิน
ใช่ใช่ตอนกด reactor ไปไหนกันมาหายไปไหนมาฮะ
เอาโอ้โห
ไอ้เหี้ยทำไม
แล้ว วู้
ทำไมต้องเป็นเส้นวุ้นด้วย
ฆาตกร
อ้าว
เอ้า ไม่ยอมเชื่อ
พี่เปาก็น่าจะรู้แล้วแหละ
น่ากลัว
มามา
พี่บอ
จะไปไหนจะไปไหนไปไหน ไปไหน
โอ้
ลุกหนีไว้
เปล่า เปล่าวิ่งมาก่อน
ความหวังหมู่บ้านอื้อ
อ๋อเรียบร้อย ไม่ต้องสืบ
ก็แล้วแล้วแล้วเขาเป็นอิมเขาไปกดอิมเมอร์เพื่ออะไรเพื่อ
เขากดผิด
ไม่ไม่เขากดผิด
ไม่ไม่คือจะกดไอ้นี่ไงจะกดฟันไงแล้วจะเผอิญว่าไปอยู่ใกล้ปุ่มพอดี
ไม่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 คือคือผมผมไม่อยากฆ่าใครแล้วมือผมเปื้อนเลือดไปหมดแล้ว
โอ้พี่โอ้พี่บริสุทธิ์พี่มันพระเอก
ทำใจต่อไปไม่ไหวแล้ว
คนดี
พี่เป่าพี่เป่าแบบไม่เห็น
ไม่ไฟไฟมันดับไฟมันดับไฟมันดับ
ให้ฆาตกรอ่ะ
ไฟมันดับไฟมันดับ
มาโหวตสีแดงเฉย
ทีหลังนะบอกเลยตาตานี้นะไม่ต้องมาวิ่งตามสีเงินเลยผมคนในโลกของผม
สีแดง สีแดงรูดบัตร
ไอ้รีบชักมีดทำไม อะ ชักมีดทำไม
เรื่องของผม
ดูอะแต่ต่อไปใครมีศพใครอะผมโหวตสีฟ้าก่อนผมแค้นส่วนตัว
ไม่ต้องกลัวตอนนี้ผมก็โหวตเขาไปแล้วพี่
ความความดีของคุณที่มากดอิเมอร์ช่วงท้ายตาที่แล้วมัน มันไม่ได้
เอ้า แสดงว่า
ติวค่ะ
แสดงว่ามีคนแค้นเยอะนะ
เฉย เลย
ไอ้สัตว์กูสะใจ ทำไมกูรู้สึกสะใจ
ต่างศัตรูเยอะไม่น่าเลยกู
อยู่ดีๆบอกกูชักมีดอีไอ้เวรละสมน่ะ
เอ้า คู่เดิมเลย
อ้าวมาน้ำอีกแล้ว
โซบอยู่นะครับ
ทุกคนอยู่ไหนกัน เอ้ยไม่ต้องทุกคนหรอกตรงนั้นน่ะมันอยู่กันสามสี่คน อ่า พี่พี่เอิร์ธ
ฮะฮะฮะ
อยู่ไหนนะพี่
เออโดน
พี่อยู่บนศพครับ
อะไรนะคะ
ยืนอยู่บนศพ
ยืนอยู่บนศพ
จังหวะนั้นกำลังทำ quest หัวยานอยู่ หันความ quest เสร็จหันกลับมาอีกทีกับกับกับ
สีแดง
น้องน้องสีส้มนี่อยู่กับเราอ่ะพี่ ตอนเนี้ย วุ้นเดินเข้าไปอ่ะ มันมีสองสีที่อยู่อ่ะ พี่มีสีเขียวกับสีส้มอยู่แถวแถวศพดิ
ที่ผมเดินเข้าไป
ห้องนั้นเออมัน มัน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 มีท่อนะ
จะร้องไห้ทำไมเนี่ยโอ้
ใช่มันมันมันมีท่ออยู่สองทางเลยพี่
บีบน้ำตาแล้วเราเราความเท็จไงพี่เปา
คือ
เข้าใจเปล่า
คือถ้าถ้าผมเป็นคนเชือด ผมจะยืนอยู่ตรงนั้นทำไม
แต่วุ้นเห็นเลือดกระเด็นแล้วพี่ยืนอยู่บนศพ
เอาไปหนึ่งในกี้
เอาไปหนึ่งในกี้
วุ้นเห็นเลือดกระเด็นเลยนะพี่ เข้าตาวุ้นเลยอ่ะ
แต่ทำไมพี่ไม่เห็นน่ะ
แล้วมันศพอ่ะ
ใช่พี่ไม่เห็นพี่ทำ quest เสร็จหันกลับมามันก็เป็นศพแล้วนะมัน
คือถ้า คือตอนเนี้ยห้องตรงนั้นอ่ะเอาน้องน้องสีแดงออก
อ้าว
อ่า มีพี่เอิร์ธกับน้องน้องโรบน้องลอบอะอยู่
ชื่ออะไรนะน้องโดบเหรอ
ผมชื่อล็อกครับรอเรือไม่ได้คูออ่างขอควาย
ที่มัน ล็อบล็อบ ล็อบก็ได้ เออเออเออนั่นแหละ
น้องโดบ
อยู่อ่ะสีมีสีเขียวนะมีสีเขียวก็สีส้มอยู่ เอ้ย
พี่เรียกชื่อพี่เรียกชื่อผมแล้วเสียเลย
อ่าอ่าอ่าแล้วแล้วมัน <coughs> ยังไงต่อดี
ผมกำลังเดินเข้าไปเลย
เดินเข้าไปไหนน้องอ่ะ
เดินเข้าไปหาพี่สีเขียวแหละแล้วพี่เขากดโหวตก่อนพอดี
แล้วน้องทำ แล้วน้องใครกดโหวตก่อนนะ
พี่เขียวเขากดโหวตก่อน
เราอ่ะเป็นคนกดโหวต เดี๋ยว
ใช่เหรอ อ้าวเหรอ
เอ อ
อ้าวพี่ผมไม่ได้มองผมขอโทษ
แต่ว่า
พี่พี่จะโหวตพี่จะโหวตผมก็ได้นะผมขอโทษ ผมเบอร์เบอร์แดงๆอยู่
ตกใจเหรอ
แต่ผมมาไม่เห็นหรอก
ตกใจ
คือสองสอง
ตอนที่ตอนที่สี
คุณลุง
คนนั้นอ่ะ
ม่วงถูกถูกปาดอ่ะ
ใช่
เพราะว่าในจอหน้าจอไอหน้าจอไอเล็งเป้ามันบังอยู่
อ่ะ เอ้ยไม่ใช่แล้วพี่
แต่ แต่ทีเนี้ยไอ้ตรงนั้นมันก็มีท่อไงอย่างที่บอกไม่รู้ว่าฆ่าเสร็จแล้วอาจจะโดดท่อไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่า
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรา
จริง
สรุปสรุปโหวตใครเนี่ยโหวตน้องโดบเปล่า
ไม่คุณเอาโหวตพี่เขา พี่เอิร์ธ
หืม
เจอศพอีกแล้วเหรอ
ผมยืนซ่อมไฟอยู่ฮะ
แล้วบอกแล้วแล้ว แล้วแล้วบอกเลยว่าในในห้องนั้นมีเขาคนเดียวผมสีน้ำเงินกับสีขาววิ่งตามไปทีหลัง
ใช่ ใช่มีผมคนเดียวผมก็เพิ่งเข้ามาแล้วผมก็เข้ากองไฟ
เอ่อคุณเปาโหวตใครครับ
โอ้สีส้มใช่ไหมพี่
ผม
ใช่ครับ
ตอนนั้นแหละ
ผมผมก็จะโหวตตัวเองเหมือนกัน
ฮะโอ้ตัวเองเหมือนกัน หลักฐานหลักฐานแน่นหนา
โอ้ย
น้อง
ตายสี่
แต่ว่าทำไมไม่เถียงสู้หน่อยเหลา
เนี่ย <laughs> ผมโดนลุมแล้วผมเถียงไง
เอาพี่ไม่ได้โหวตสีส้มพี่โหวตพี่โหวตสีเขียวเข้มนุ่น
โหวตโหวตสีอะไรนะ
อ้าว
เอ้า
มาโหวตผมเรื่องอะไร
มาเปล่าผมส่วนตัวไม่มีอะไรอ่ะ
ตลอดเลยเราอะ
โหวตสีอะไรกันนะคะ
อาจจะเป็นทั้งคู่ก็ได้ส้มกับเขียวเข้มอ่ะพี่เขาร่วมมือกันหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ แล้วแต่สีขาวเลยครับแล้วแต่จักรยานครับ
จักรยาน
แล้วใครนัวผมเนี่ย
ไอ
แค่อยากจะถามสักคำอ่ะทำไมไม่กด report ทำไมถึงเดินหนี
ไม่พี่วุ้นจะไปหาคนเนี่ยวุ้นคิดว่ามันต้องมุดไปเพราะวุ้นเห็นสีแบบแบบตรงตีนตีนเนี่ยวุ้นเดินไปไม่ทัน
อ่า
เออว่ะพี่ก็ลืมคิดไปแต่สีเขียวอ่อนน่ะเขาส่องกล้องอยู่ตั้งนานแล้ว
อ่า
อืม
แล้วที่วิ่งสวนเราขึ้นสวนพี่ขึ้นไปก่อนแก้ไฟเนี่ยมันมีมีคุณเอิร์ธอ่ะใส่ยีนึงอ่ะ พี่เห็นนะ
ใช่เหรอ
ครับ
อืม
ผมสติ๊กกันอยู่ตลอดเลยใช่ไหมครับสีชมพูอ้าว
อ่า
<laughs> แต่เขาสติ๊กกันจริงๆนะพี่แต่ว่าวุ้นอะว่าน่าจะแบบ เป็นด้วยกันหรือเปล่า
อยู่ด้วยกันตลอดแต่ออกไปแล้วชิบหายไม่มี
เราเรา
สีขาวอยู่
คนชุบ
พูดกันตรงนี้เลยนะ
ไหนคะสีขาวสีขาว
อยู่ตรงทางเดินกำลังจะไปห้องไฟอะค่ะ
น้องสีขาว กำลังจะไปห้องไฟมันก็ไม่ใช่อ่ะพี่เพราะว่าเราเดินคู่กันไปกันสองคนแล้วเราก็เจอศพแล้ววุ้นอะเห็น
ใช่
เล็กๆกับเท้าเล็กๆเองพี่วุ้นกำลังขึ้นไปอ่ะ
อืมงั้นงั้นงั้นเราเราพูดกันตรงนี้เลยนะถ้าเอาคุณเอิร์ธออกไปแล้วไม่ใช่ เตรียมสับได้เลย
มันเอางี้เลยเหรอเนี่ย
อืม
<laughs> ไม่คิดให้ดีก่อนเหรอ
สีอะไรอะคะ
สีเขียวค่ะเพราะว่าตั้งแต่รอบแรกแล้วบอกว่าเลือดกระเด็นเข้าตาวุ้นเลย
ผมอยู่กับสีชมพูตลอดนะ แต่ผมมาอยู่กับสีชมพูตลอดเลย
สีเขียวไม่ใช่
ผมอยู่กับสีชมพูตลอดเลยนะ
อืม
เอาแล้วสีเขียวไม่ใช่ด้วย
บอกแล้วให้คิดให้ดีๆก่อนนะ
เออหรือว่าน้องวุ้นวะทำเป็นแบบไม่ report ทำเป็นวิ่งตาม
เฮ้ยวุ้นเห็นจริงๆเท้าเล็ก
แต่เนี่ยมาสองแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> มาเขียวสองแล้วใช่ไหม เอาไงดีวะ
ๆเชื่อ
ไม่คุณคุณคุณเอ๋ยก็ลองคุยกับสีขาวดูว่าทำให้เขาเชื่อใจอ่ะให้ไป skip พร้อมคุณอ่ะประมาณนี้เพราะอิมน่าจะเหลือคนเดียวละ
อืมใช่น่าเหลือคนเดียว
ใช่ น่าจะเหลือคนเดียวสีชมพูน่าจะหลุดไปแล้วแหละ
สีชมพูน่าจะเป็นอิม
ใช่เขาเดิน
ไม่ก็สีแดง
stick กันตลอดเลยนะ
เออ
คุณก็งเพราะว่าตาแร
ไม่ก็สีแดงเพราะสีแดงก็ก็หลุดไป
เพราะว่าตาแรกอะพี่คือวุ้นเห็นเขาอยู่กับสีส้มพี่เอิร์ธอะ อ่า สีเขียวอะแล้วทีเนี้ยปาด ปาดสดๆเลยสีม่วงอะอืม
อืมพี่ก็อยู่ แต่พี่ไม่ได้
เอาละสีขาวโหวตแล้วด้วย
สีขาวสีขาวว่าใครครับ
สีเขียวไง
สีเขียวนะเชื่อพี่
โอเค ไม่ต้องไม่ต้องอะไรกันแล้ว
พี่สีเขียวพี่อ่ะพี่ฆ่าสีดำแล้วแล้วผมอยู่ในห้องไฟพี่เหมือนทิ้งขี้ไว้ให้ผมอ่ะ ให้ผมรับกรรมแทนพี่อ่ะ
ทำไมไม่วิ่งมาลงท่อด้วยกัน
วุ้นเห็นวุ้นเห็นเท้าเล็กๆจริงๆวุ้นเลยวิ่งตามอ่ะวิ่งตามไม่ทันจริง
น่าสงสาร
แล้วสีชมพูหายไปไหน
ไม่น้องนาเล่นเปล่าน้องนามาเนี่ย
น้องหนูนาแล้วฮะอันเล่นไหม
อ้าว ว่างเหรอเขา
สีเขียว สีเขียวมองนะ มองตานะ
ครับ
พี่น้ำน้องขอโทษน้องน้องน้องจำเป็นพี่น้องขอโทษ
อีก